ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะฮะ วันนี้เราจะไม่ได้ เอ้ย อะไรวะ เราจะไม่ได้มา cast เกมกันนะ เราจะมาสอนวิธีใช้โปรแกรม Fraps โปรแกรม Fraps ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ รูปจอคอม รูปจอคอมเลขเก้าเก้าเนี่ย ไม่รู้หมายความว่าไง สูงสุดแล้วมั้ง เนี่ยคือหน้าตาของโปรแกรม Fraps นะฮะ อ่า เนี่ย อ่า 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 เออ นี่เวอร์ชันของผมก็เป็น สามจุดสี่จุดห้า นะฮะ น่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่สุดแล้วมั้ง แต่ถ้าเราโหลดมาครั้งแรกอ่ะ มันจะติ๊กอันนี้มาให้แค่อันเดียวนะฮะ ถ้าใครไม่มีก็ติ๊กซะ ส่วนอันนี้ไม่ได้ติ๊กนะฮะ อันนี้เป็นสำหรับถ่ายหน้าจออย่างเงี้ย อย่างที่คุณเห็นกันเนี่ย สำหรับถ่ายหน้าจออย่างเงี้ย ติ๊กออกก็ได้ ติ๊กก็ได้ ไม่ติ๊กก็ได้ ส่วน เอฟ พี เอส เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร อ่ะ stop อะไรวะ โอ้ย กูอ่านไม่ออก <laughs> อันนี้ไอตัวหนังสือสีเหลืองแดงๆเนี่ยเห็นไหมเป็นจุดของมัน ชอบจุดนี้ ชอบจุด ง่ายดี อืม สิบสองอะไรวะ ไม่เข้าใจ ปล่อยช่างมัน เราไม่แคร์นะ เราไปดูที่วิดีโอ เอ๊ะ มูวี่ เอ๊ะ เออ มูวี่ เราเลือกที่สามสิบนะฮะ ถ้าคอม คอมใคร คอมใครกากๆอ่ะ เราเลือกที่สามสิบ เลือกแค่สามสิบพอ แต่ว่า คอมแม่งโคตรแรง เทพ การ์ดจอ ซี พี ยู Intel ห้า Intel เจ็ด โอ้โห ซี พี ยู ไอ เอ็ม ดี อย่าง โอ้โห สวย หรู เครื่อง เครื่องแรงอ่ะ เอาแม่งหกสิบ เอฟ พี เอส แต่ถ้าใครเครื่องกากก็ไปเลือกหกสิบก็ได้นะ แต่ว่าตอนเล่นเกมแล้วแคนคุณจะกระตุกมาก เพราะฉะนั้นผมเลือกสามสิบ เครื่องผมกาก ขนาดเครื่องกากเลย หรือถ้าใครอยากได้ต่ำกว่าสามสิบ มานี่เลย ให้คุณลบไป เอาสัก ตอนแรกมันจะมา ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบ เนี่ย ผมเอาสักประมาณ สิบ แล้วกัน สิบจุดเก้าเจ็ด อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมเลือก สามสิบ อ่า สองอันนี้ อะไรวะ full size กับอะไรวะกูอ่านไม่ออก ก็ผมก็ไม่ใช่ ผมว่าอ่านอังกฤษไม่ ไม่เก่งหรอก อ่ะ อันนี้จะเป็นถ่ายแบบธรรมดานะฮะ ถ่ายธรรมดาธรรมดา เห็นก็ไม่ค่อยชัด แต่ถ้า ติ๊กอันนี้ละ คุณจะสามารถถ่ายแบบ โอ้โห เอช ดี เห็นคมชัด แจ่มแจ้ง อันนี้อะไร วินเซเว่น อืม เอ่อ สตูดิโอ อะไรวะ อ๋อ อันนี้เป็นไมค์นะฮะ เป็นเสียงของไมค์ คุณจะใช้ไมค์ไหม คุณไม่ใช้ คุณก็ติ๊กเก็บ ถ้าคุณจะใช้ไมค์คุณก็ติ๊กถูก แล้วถ้ามีบางคน ไม่อยาก ไม่อยากให้คนอื่นได้ยินเสียงรอบข้างอะ ทำยังไง ก็คุณก็ติ๊กตรงนี้เลย ติ๊กตรง เออ คี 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 กูอ่านไม่ออก <laughs> ติ๊กไป อ่ะ ผมทำให้ดู อันนี้ผมเลือกปุ่ม control โอเคนะ เข้าใจนะ อันนี้เป็นเมื่อกดตุ่มที่คุณเลือกอ่ะ คุณจะสามารถพูดในไมค์ได้ แต่ถ้าคุณไม่กดอ่ะ คุณก็จะไม่สามารถพูดได้ แต่ผมเลือกไม่กดดีกว่า เพราะเวลาเล่นๆถ่ายๆอยู่ โอ้โห รำคาญอ่ะ หรือฉากบู๊จะพูดหน่อยก็ต้องไปนั่งกดตายพอดี อันนี้ก็น่าจะเป็นรูปนะฮะ ก็ไม่เคยลองทำสักที ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นนามสกุลไฟล์มั้ง ไม่รู้ดิ ส่วนวิธีการดูวิดีโอของ Fraps ก็ นี่ครับเลย คุณก็จะเห็น วิดีโอเยอะแยะมากมาย โอ้โห กูถ่ายมาสามวิดีโอแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ต้องไปนั่งตัดต่ออีก โอ้ยาวยาว อันนี้ยาว ก็ขอตัดคลิป เท่านี้แล้วกันนะ หวังว่าคงเข้าใจกันแล้วนะ ใครไม่เข้าใจก็ ลาโลกซะ มันโปรแกรมง่ายๆอะ ง่ายมากเลยโปรแกรม Fraps เนี่ย เป็นโปรแกรมง่ายง่าย ง่ายจริง เนื้อใครถ่ายไม่ได้นะ เออ ไม่รู้อันนี้ ถ้าแบบใครอยากถ่ายนานๆเนี่ย ผมแนะนำให้เลือกข้างล่างเนี่ย ติ๊กข้างล่าง ถ่ายแบบนานๆ ว่า ไอ้ข้างบนเนี่ย มันจะถ่ายแบบ เอช ดี แล้วขนาดไฟล์มันจะใหญ่ ขนาดถ่ายมาไม่กี่นาทีเลยผมแดกไปสามคลิปแล้วเนี่ย ต้องไปนั่งรวมคลิปตัดคลิปนี่ก็นาน ถ้าถ่ายแบบนี้มันจะ มันไม่ค่อยชัดอะ แต่ผมก็แต่ผมมีโปรมีโปรแกรมสำหรับปรับให้เป็น เอช ดี นะ ยังไม่เคยลอง จะลอง ก็เดี๋ยวค่อยลองคลิปหน้า อ่ะ ไปละ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ